เฮ้อคุกกระจอกกระจอกแบบเนี้ยจะทำอะไรฉันได้คะฉันขอถามหน่อย เราจะต้องมีแผนนะคะ โดยการเอาอันนี้มาคราฟเลยค่ะ ใต้หมอนมันมีของอยู่ค่ะ เสร็จฉันแน่ไอ้ตำรวจนี่ปุ๊บคราฟเสร็จแล้ว เรามาช่วยกันขุดดีกว่าเฮ้ยเล่เฮ้ยค่ะ แล้วเราจะไปโผล่อีกทางนู้นนะคะ เสร็จฉันแน่ โอ้ตายแล้ว ขุดมาแล้วมาเจอตำรวจยืนง่องๆอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ยหยุดนะเว้ยไอ้โจรหยุดทำไมล่ะหยุดก็โดนตำรวจจับสิคะเรามาดูตรงพุ่มไม้นี้กันนะคะ มีลูกดอกอยู่ แล้วก็อะไรอะไฟฉาย ยืนเก๊กอยู่นั่นละตำรวจโอ้โห ไม่ไปไหนสักทีลองนี่เลยเขย่าออกปุ๊บอะไรก็ไม่รู้นะคะ มาผสมฟิวชั่นกันอ๋อเป็นลูกดอกนะคะ ยิงนี้ให้ไฟดับค่ะ แค่นี้มันก็มองไม่เห็นแล้วอะค่ะ ฉันเจอตัวแกแล้วไอ้โจร500ไม่ได้โจร500ค่ะ พอดีว่าฉันโจร5บาทค่ะ เอาน้ำมาเลยมาสมกันนะคะ เช็ดชูกับน้ำไม่ได้ว่ะ แบบนี้เราจะต้องหาในนี้เลยเปิ๊บเจอละอะไรก็ไม่รู้แบตเตอรี่นะคะเปิ๊บครับ แล้วก็เป็นอะไรทำให้ตำรวจโดนไฟช็อตตายไปเลยค่ะชักแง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 กไปเลย อย่าให้ฉันจับได้นะไอ้โจรฉันจะตุ๋ยแกให้ดู โอ้ตายแล้วตำรวจจะตุ๋ยฉันอย่างนั้นหรอฉันไม่ยอมหรอกนะจะบอกไว้ให้ นี่เลยค่ะเอาอิฐมาปิดนะคะ ได้หรือเปล่าเปิ๊บอ่ะไม่ได้อีกชิบหายแล้วเอาไปคราฟกันค่ะเปิ๊บได้ไหมไม่ได้ถ้างั้นเอาอันนี้อันเปิ๊บได้ไหมโอเค เป็นอิฐแท่งยาวนะคะ ปิดหน้าปิดตาฉัน แกไม่มีวันเห็นฉันหรอกไอ้ตำรวจโง่ โอ้โห ตรงประตูนี้นะคะ เราจะต้องหาลูกศรอะไรสักอย่างหนึ่งนะจ๊ะ โอเค เอาค้อนมาทุบปรึบได้หรือไม่ ไม่ได้ว่ะ ในด่านนี้มันต้องใช้3อันนะคะ ในการคราฟเจิบเรียบร้อยได้เป็นอะไรวงกลม เรียบร้อย โอ้โห ประตูเปิดและตำรวจก็หาไม่เจอค่ะโอ้ยตายแล้วตำรวจมาเคาะประตูอยู่ข้างนอกนะคะฉันจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เลย เปิดนี้เปิบมีผ้าอยู่ โอเค เอามา แล้วก็อะไรกางเกงอยู่นะคะครับ ได้ไหมไม่ได้อีกอ่ะเอาถุงเท้ามาแล้วกันนะคะครับ ไม่ได้ ตายแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยถ้างั้นเอาผ้าขนหนูออกได้ไหมไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ไงมันมีผ้าสองผืนอยู่ค่ะเอามาผสมกันนี่เป็นเชือกให้ยาวนะคะไปละจ้างานนี้โอ้ยโอ้ยตายแล้วตำรวจมาข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีสีอยู่แป๊บหนึ่งนะเอาผสมกันค่ะปึ๊บไม่ได้อีกตายละเดี๋ยวก่อนนะเอาสีเหลืองสีฟ้าได้หรือไม่ไม่ได้ว่ะสีส้มหรอสีแดงกับสีเหลืองหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ด้วยนี่ไงกลายเป็นสีส้มนะคะลาดตัวแม่งเลยนี่กลายเป็นกำแพงไปเลยค่ะโอ้ยมันหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยหายตัวไวแท้ฉันอยู่นี่ค่ะหาไม่เจอหรือไง โอ้ยพี่คนนี้เขากำลังซ่อมไฟอยู่นะคะแป๊บหนึ่งนะมีจานอยู่โอเคเอามาผสมกับกรรไกรไม่ได้เชือกมาค่ะกรรไกรไม่ได้อีกจิ๊บหายละเดี๋ยวก่อนอีกอันนี้โอเคปึ๊บได้ไหมได้อยู่โอเคนี่เลยห้อยเอาโดนหัวไปเลยผมขอโทษนะครับผมจำเป็นต้องทำจริงๆอ่ะโอ้ตอนนี้รูปพี่กำลังอยู่ในกล้องวงจรปิดหมดเลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะนี่เลยเอามาคราฟกันค่ะผ้าอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะนี่ปึ๊บเอามาไม่ได้ เอายังไงดีวะ อันนี้อะไรวิกผมเหรอปึ๊บมาครับเป็นแต่ไม้ถูพื้นค่ะนี่บดบังกล้องวงจรปิดนะคะ ไม่ให้มันรู้ว่าคือเราหนอพวกตำรวจนะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ดูดิมันสูบบุหรี่ด้วยอะแก เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากเลย เอามาผสมกับไม้ได้ไหมไม่ได้วิทยุวิทใจนะคะอ้าวตำรวจคนนี้หลับนะคะ เรียบร้อยฉันขอยืมนี่เลยเป็นพบเพลิงไฟนะคะ จุดเผาแม่มเลย <laughs> จังหวะนี้ก็ขโมยรถไปเลยครับผม